อ่ะวันนี้ เราเล่นกันมาเยอะแล้ววันนี้เป็นการเป็นงานมากนะฮะแบบว่าเป็นเพลงที่แบบว่า พี่ชายผมเองนะฮะโอ้โห แน่นอนจริงนะฮะ ขอบคุณครับที่กรี๊ดให้ผมนะฮะขอบคุณมากนะไม่ใช่เหรอ อ่ะผม คุณครับ เขาบอกอยู่ว่าห้ามเล่นน้ำในร้านแล้ว
ห้ามฉี่ขึ้นมาบนเวที เครื่องมันจะเสีย
คุณครับคุณนับเครื่องดนตรีที่อยู่บนบนนี้ก่อนครับพี่บอยครับ
โอ้คือคือ
ครับ
เดี๋ยวก็เอามาเป็นพ็อปอย่างนั้นแหละจริงๆแล้วผมไม่กล้ายิงหรอก
ผมผม โอ้โหน้ำเต็มเลยเมื่อกี้เพิ่งเติม
โอเคครับมีเพลงมาฝาก
อ้าว วันนี้ก็ส่งต่อให้พี่บอยก่อนเลยแล้วกัน
ได้ครับพี่ตุ้ยครับ
เราจัดกันไปคนละเพลง
Love Potion Number Nine
ขอบคุณครับ
เป็นเพลงสองตัวครับ สวัสดีด้านบนด้วยครับ
ขอบคุณ ระยะทาง ที่ทำให้เราต้องอ่อนล้า ขอบใจ ที่เหมือนกัน ที่เธอเลือกจากฉันไปแสนไกล ขอบคุณเวลาที่ฉันไม่มีใคร ขอบคุณอารมณ์อ่อนไหวที่มาทักทายใจทำให้ฉันได้รู้หากขาดเธอไปคงอยู่ไม่ไหว เหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้ว่ารักเธอเท่าไรความห่างไกลมันทำให้ฉันคิดถึงเธอ ความอ้างว้างเดียวดายคอยตอกย้ำอยู่เสมอ เหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้เธอสำคัญเพียงใดความห่างไกลมันทำให้ฉันคิดถึงเธอ ยิ่งห่างเหินเท่าไร ก็ยิ่งรู้ ว่าเป็นเธอ มาพบเธอ ด้วยใจที่เกิดมันอ่อนล้า ตกแล้ว มาพบหน้า ต้องการจากเธอเธอไม่เข้าใจ ขอบคุณเวลาที่ฉันนั้นไม่มีใคร ขอบคุณอารมณ์อ่อนไหวที่ล่าทาหายใจทำให้ฉันได้รู้หากขาดเธอไปคงอยู่ไม่ไหว
ว่าไง
เหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้ ความห่างไกล
อ้างว้าง
ความอ้างว้างเดียวดายคอยตอกย้ำอยู่เสมอ เหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้เธอสำคัญเพียงใดความห่างไกลมันทำให้ฉันคิดถึงเธอ ยิ่งห่างเหินเท่าไร ก็ยิ่งรู้ ว่าเป็นเธอ ที่ฉันรักหมดหัวใจ มีคนเคยบอกต้องสูญเสียบางอย่างเธอยังไม่รู้คุณค่าสิ่งนั้น เหมือนกับตัวฉันที่เพิ่งรู้ว่าคืนวัน ที่ผ่านมาว่าใครคือคนสำคัญ เหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้ว่ารักเธอเท่าไรความห่างไกลมันทำให้ฉันคิดถึงเธอ ความอ้างว้างเดียวดายคอยตอกย้ำอยู่เสมอ
สุดท้ายแล้ว
เหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้เธอสำคัญเพียงใดความห่างไกลมันทำให้ฉันคิดถึงเธอ ยิ่งห่างเหินเท่าไร ก็ยิ่งรู้ ว่าเป็นเธอ ที่ฉันรักหมดหัวใจ
ขอบคุณครับ เหตุเกิดจากความเหงา เคยรู้สึกว่า เหงาแล้วแบบคิดถึงกันอะไรเงี้ยมีไหมฮะ มีไหมครับ คนไหนแบบว่าไม่เจอบอยนานๆแล้วคิดถึงไหมครับ ไม่มีนะครับ ไม่เป็นไรเพราะบอยคิดถึงอยู่แล้วนะคิดถึงอยู่แล้วใช่เรื่องจริง โอเควันนี้ก็สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากนะครับก็จริงๆอยากจะรดน้ำดำหัวทุกคนเลยนะครับเพราะว่า ฮะ จริงๆแล้วทุกคนมีวัยวุฒิและคุณวุฒิที่ถึงแล้ว ผมก็อยากจะรดน้ำดำหัวแต่ก็หลายๆท่านนะครับก็พยายามเดินหนีโต๊ะรดน้ำดำหัวไปนะครับเพราะว่ากลัวถูกเรียกนะครับก็จริงๆแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ สักวันหนึ่งมันก็มาถึงนะครับโอเค ขอให้มีความสุขนะขอให้ชีวิตร่มเย็นเป็นสุขนะครับก็จริงๆแล้วก็ต้องให้ผู้ใหญ่อวยพรแต่วันนี้ขออวยพรผู้ใหญ่บ้างแล้วกันนะ ครับแล้วก็รักพวกเราทั้งสี่คนเป็นนานๆนะครับขอบคุณครับ